บิ๊กทินทำงานแรกก่อนเขาซื้อเรือดำน้ำแล้วไม่ได้เครื่องจากเรือดำน้ำ
ครับ
ต้องไปซื้อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาประกบประกอบให้เป็นเรือดำน้ำที่เดินได้
หลังจากโปรดเกล้าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะ
ครับ
อ่า
บิ๊กทินก็บอกนะฮะว่าจะทำอะไรกองทัพบ้าง
เออ
หนึ่ง
เพิ่มสวัสดิการ นาน
อันนี้เอาใจเอาใจ
เขาเรียกซื้อใจ
เอาใจ
อ่า
ประชานิยมสีเขียว
เออได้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 
หรือว่าประชานิยมลายพรางพี่โอ
แต่พอตรงนี้นะไม่รู้ใครเป็นใครแหละปรับทัศนคติ
เออ
ปรับทัศนคติ
ครับ
ที่สังคมมีเชิงลบกับทหารเกณฑ์
อ่า
เออ
นะที่ยังติดภาพเดิมว่าฝึกทารุณโหดร้ายปรับใหม่
อืม
เออ
ทหารเกณฑ์ก็ต้องปรับวินัย
ค่าเพิ่มค่าตอบแทนให้ทหารเกณฑ์ด้วยนะ
อ่า
เพื่อจะบอกว่าสร้างแรงจูงใจว่าต่อไปเลิกเกณฑ์ทหารได้จะมีคนมาสมัคร
เอาใหม่นโยบายของพรรคเพื่อไทยเดิมทีสำหรับกองทัพมี สามสี่ เรื่อง
ครับ
ผมสรุปให้ หนึ่ง ปรับลดขนาดของกองทัพลง
อ่า
หนึ่งนะ สองคือปรับบทบาทของกองทัพให้ทำหน้าที่
เออ
ในเรื่องป้องกันประเทศ
ครับ
สาม ลดขนาดของกำลังพลลง
อืม
เออซึ่งก้าวไกลก็บอกว่านโยบายเกี่ยวกับปฏิรูปกองทัพเนี่ยก็บอกจริงใช้ปฏิรูปเหมือนกันเนี่ยไม่ต่างจากก้าวไกลเท่าไหร่
ครับ ไม่ต่างไม่ต่าง
ปัญหาคือเพื่อไทยจะกล้าทำที่ประกาศไหม
ปัญหาคืออย่างนี้ถ้าคุณปฏิรูปกองทัพตามแนวนั้นน่ะถามว่าคุณปฏิรูปตามใคร
เออ เออ
ไม่ใช่ตามเพื่อไทยครับ
ครับ
ตามสีส้มก้าวไกลครับ
เอาก็นโยบายเพื่อไทยก็มีไหมเหรอ
ก็เขานโยบายคล้ายกันแต่สุดท้ายเนี่ย
อ่า
ไอ้ที่บอกบอกเนี่ยกองทัพเขาก็มีแผนอยู่แล้ว
นี่นี่นี่
เนี่ยแผนลดกำลังพล
นี่ แผนของกองทัพอยู่ในแผนตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบเก้า
หกเก้า
เก้า
ถึงปี เจ็ดสิบ ว่างั้นเถอะ
ครับ
ซึ่งเขาทำอยู่แล้ว
เขาจะลดกำลังพลทั้งหมดจาก สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันนาย
เหลือ
เหลือ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
สอง
สองแสนสอง
กว่านาย
แสน
แสน
สองแสนสองหมื่น กว่านาย
อ่า
ลดไปเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย
ครับ
ครับ
ไอ้นี่คือรอบสิบปีของเขา
ครับ
ลดสิ่งที่เขาลดก็คือคุณจับตาดูเรื่องเดียวลดขนาดของนายพลลง
ครับ
นายพลตั้งแต่นาวาอากาศเอก
อ่า
ตั้งแต่พลพลตรีจนถึงพลเรือเอกเนี่ยมันมีพันกว่านาย
ครับให้เหลือเท่าไหร่
อืม
ลดได้ครึ่งนะ อันนี้คือความท้าทายนะ
แต่ปัญหาว่าแผนกองทัพมีเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กทินเนี่ยจะเร่ง
ครับ ครับ
หรือว่าเพิ่มในการลดไหม
ผมว่านะสิ่งที่เขาทำได้และเป็นรูปธรรมที่สุดคือเพิ่มจำนวนทหารเกณฑ์ที่เปลี่ยนทหารจากการเกณฑ์ทหารมาเป็นการรับสมัคร
ครับ
เออ
ปีหนึ่งปีหนึ่งสามหมื่นห้าพันนายจาก เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนนาย
อ่า
อืม
เพิ่มไม่ได้สักครึ่งหนึ่งพอ
เขาบอกถ้าทำความเข้าใจเนี่ยกับ ปฏิรูปเรื่องของภาพลักษณ์กองทัพเนี่ยน่าจะมีผู้สมัครมากขึ้นกว่าเดิม
อ่า
อ่าใช่ใช่ก็เพิ่มแรงจูงใจด้วย
ถูก เพิ่มแรงจูงใจ
แรงจูงใจไง
อ่า
นี่ไง
เออ
แล้วก็คุณสุทิน คลังแสงบอกว่าขอเวลาหนึ่งสัปดาห์นะ
อืม
เออ
อ่า
ที่จะเข้าไปปฏิบัติงาน
รู้สึกแบบ
แล้วก็จะออกนโยบายอะไรมา
พอดีนักข่าวถามจี้ไง
อ่า
นะ
เลยแต่แต่บิ๊กทินพยายามบอกว่าขอเวลาก่อนเพราะถ้าตอบพลาดไปนั้นลำบากนะ
ครับ
<laughs> ขอเวลาดูก่อน
อืม เพราะว่า
ขอเวลาดูก่อน
สุดท้ายเนี่ยบิ๊กทินก็ต้องหาคนที่เข้ามาช่วย
เออ
ทีนี้เขาบอกว่าการปฏิรูปกองทัพการลดกำลังพลเนี่ย
เออ
บิ๊กทินเนี่ยกำลังเล่นกับไฟไหม
เพราะไปปรึกษาเตรียมสิบไง
อ่า
ไปปรึกษาขั้วเตรียมสิบไง
คืออย่างนี้นะ ผมว่านะบิ๊กทินต้องเอาโรดแมพของตัวเองที่จะทำ
เนี่ย
เออ
จากที่ปรึกษามาวางทับซ้อนกับแผนปฏิรูปกองทัพครับ
เออ
แต่
ค่อยๆทำนะ
แต่อย่าลืมนะอาจารย์ของบิ๊กตู่
เออ
พลเอกบุญสร้าง
เนี่ยจ้ะ
เนียมประดิษฐ์เนี่ยอาจารย์ของบิ๊กตู่นะ
อ่า
ใช่
อ่า
สอนโรงเรียนเส
เออ
อ่า
นะบอกว่าอันนี้ดีนะที่บิ๊กทินมาเนี่ย
อ่า
หาเลยนะดีนะ
ท่าทีดีก็คือรับฟังไง
ครับ อืม
เออ
รับฟังอ่ะดี
อ่า
นะแล้วก็ควรเอาสิ่งที่รับฟังเนี่ยเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้
อืม
ครับ
เพราะคุณสุทินเนี่ยเป็นกรณีพิเศษ
อ่า
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษนะ
เออ
แล้วคุณสุทินก็เป็นกรณีพิเศษเพราะเป็นพลเรือนคนแรก
อ่า อ่า
ที่ไม่ได้ควบตำแหน่งนายก
ตู่อยู่มาเก้าปีเนี่ยมีการแต่งตั้งยกย้ายสิบแปดครั้ง
เก้าปี สิบแปดครั้ง
สิบแปดครั้งวางรากฐานตั้งแต่
ก็เขาจะแต่งตั้งโยกย้าย
พี่วี
ประจำปีประจำปีนี่คือเราเราเดือนกันยา
อ่า
กันยา
นะฮะและก็กลางปีคือเมษา
เม เมษาเออ
นะเพราะฉะนั้นสิบเก้า เก้าปีก็คือสิบแปดครั้ง
สิบแปดครั้งนี่
ครับ
พี่วี
โอ้ตั้งแต่นู้นเลยนะ
ในระดับขุมกำลังเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าแต่งตั้งโยกย้ายหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
มันจะเคลื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบคน
เคลื่อนเลยขยับเลยขยับปุ๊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 บ
ผมบอกให้ คนคุมกำลังจริงๆไม่ใช่ตัวผบนะ
อืม
คนคุมกำลังที่จัดทัพนี่ระดับพันเอกพันโท
ซึ่งไม่ค่อยถูกโฟกัสนะ
อ่า
จริงๆแล้วเขาตั้งหมดแล้ว
นี่ พี่วี พันเอกพันเอกพลตรีนี่คือตัวเคลื่อน
เออ เหรอ
ตัวเคลื่อนเหล่าทัพ
พี่โอ
เคลื่อนกำลัง
ครับ
ผมบอกว่า
อ่า
ถ้าทหารเนี่ยต้องไปถึงพันโทเลย
อ่า
ใช่ไหม
นะ
เพราะพันโทเนี่ยคือคุมหน่วยรบ
โอ้โหนี่
กำลังหลัก
นี่ลุงตู่เก้าปีตั้งมาเยอะเนี่ย
ตั้งเยอะตั้งเยอะ
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยสายนี้
ตอนนี้ส่งไม้ต่อในแง่ของคนที่บัญชาการนะ
ครับ
ครับเออ
ก็จัดทัพแล้ว
สี่เหล่าทัพ
อ่ะฝั่งนั้นก่อน
ทบ
ทบ ตาม
ผบเนี่ย
ทบ
พลเอกเจริญชัยหินเทานะผบสูงสุดพลเอกทรงวิทย์
สูงสุด อ่า
อืม
ผบทอนี่พันภักดีพัฒนกุล
เออ อืมทร
ผบทรอดุงพันเอี่ยม
อืม
อยู่ในมือส่งไปเรียบร้อย
ครับ
รัฐบาลเปลี่ยนไม่ได้รอเปลี่ยนรอบหน้าคือเปลี่ยนไหนเปลี่ยนในช่วงเดือน
เมษา
สิงหากันยา
เมษาเปลี่ยนได้ไหมพี่
แต่เดือนเมษาจะเป็นการโยกย้าย
ได้
อ๋อ
ระดับ
เปลี่ยนได้ถ้าอยากจะเปลี่ยนอ่ะ
นายพัน อ่า
แต่ต้องผ่านสภากลาโหม
โอ้โหต้องผ่านเจ็ด
ใช่
นะ
อรหันต์นะ
แต่ถ้าเปลี่ยนบอกได้เลย เสาค้ำยันรัฐบาลเศรษฐาทวีสินน่ะจะคลอนแคลน
อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์แรกนะฮะที่
อืม
อืม
ให้พลเรือนที่ไม่มีตำแหน่งนายกพ่วง
ใช่
นั่งนะ
นะฮะมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เซอร์ไพรส์มากนะเขาเซอร์ไพรส์มากนะ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเป็นพลเรือนแท้
อ่ะเป็นพลเรือนแท้
มีเทียมมีเทียมด้วยเหรอ
นายเมื่อก่อนชื่อนายสุทิน คลังแสงตอนนี้เป็นบิ๊กทิน
ตอนนี้
ทำไมเขาเรียกบิ๊กเลยรับจริงอะไรผมนี่
อ่ะเอาไป
บิ๊กบิ๊กตัวใหญ่ยังไงบิ๊กบิ๊ก
อ้าว เวลาคุยกับผบผบบิ๊กไหม
บิ๊ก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 
อ่ะ เขาเรียกบิ๊กอะไร
บิ๊ก
บิ๊กอะไรเจริญชัย
บิ๊กบิ๊ก
เอ่อ
บิ๊กใจเย็น
เจริญชัยอินเท่าบิ๊กต่อ
บิ๊กต่อบิ๊กต่อ
อ่าบิ๊กต่ออ่าเห็นไหม
เออ
อ่า
ทรงวิทย์บิ๊กอะไร
บิ๊กออฟ
บิ๊กออฟบิ๊กออฟ
อ่า เนี่ยมันจะมีบิ๊กอยู่เพราะฉะนั้น
นี่ บิ๊กติน
บิ๊กทิน
เพราะนั้นถ้าไม่มีบิ๊กเนี่ยคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่องเพราะอย่าลืมนะ บิ๊กทินจะกลายเป็นประธานสภากลาโหมโดยตำแหน่ง
โอ้โห
โอ้โห
ประธานสภากลาโหม
เจ็ดหนึ่งในเจ็ดเลยนะ
นะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าในการบริหารประเทศเราเนี่ยมันมีสามเสาหลัก หนึ่งฝ่ายบริหารคือนายก
อืม
สองคือสภาฝ่ายนิติบัญญัติสามคือฝ่ายตุลาการ
ครับ เออ
แต่ในระบบประเทศไทยนะมีอีกหนึ่งระบบ
อืม
นั่นคือกองทัพคือเสาค้ำยันสถานะและความมั่นคงของรัฐบาล
เพราะ
เออ
กองทัพเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนแปลงการเมืองเหมือนกัน
โอ้
ในรอบกี่ปีอ่ะเก้าสิบปีอ่ะ
เป็นตัวเปลี่ยนตัว ตัวเปลี่ยนเกมเลย
ตัวเปลี่ยนเกม
และนี่
ทันทีที่โปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะฮะเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ย
เออ
อ่า
ปรากฏว่าเที่ยงวันที่สาม
เออ
นะฮะกันยายนก็เห็นภาพนี้
เห็นภาพนี้เขาบอกว่าโอ้ภาพนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะพี่โอพี่ช้างดูก็ก็เข้าใจกันดีนะ
ครับ อ่า
นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันคุณจำไว้นะ ผมมาจำแม่น ที่ผบ.เหล่าทัพสามผบ.
ครับ
ไปทานข้าวที่โรสวูด
อืม
โรงแรมใครรู้ไหม
โรงแรมคุณอุ้งอิง
ชินวัตระ
เออ
โรงแรมคุณอุ้งอิงเพราะคุณอุ้งอิงคุมมาก่อน
อืม
ผบ
ไม่เคยมีในรอบสิบกว่าปี
ผ ผบเอ่อทอเนี่ยติดไปต่างประเทศใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่พันภักดีไปต่างประเทศติดราชการผบ.ที่ไปบิ๊กออฟ
บิ๊กออฟนี่
อืม
พี่ช้าง
ครับ
บิ๊กต่อ
บิ๊กต่อ
นี่บิ๊กทิน
บิ๊กทิน
นะและดูคุณเศรษฐา
บิ๊กดุล บิ๊กดุง
เลือกใครเข้าร่วมวงนะก็จะมีรองนายกปานปรี
ปานปีเออเลิกปานปีแล้ว
อ่านปีพี่ตั๊กไอ้นี่ก็บิ๊กตั๊ก
เพราะ
บิ๊กตา
ไม่ได้บิ๊กแต่เพราะ เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยต้องทำงานร่วมกับกองทัพ
อ่าเป็นรองนายกด้วย
ใช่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 
มันเป็นเรื่องเขตแดน
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า และก็บิ๊กทิน
อ่า
อ๋อ
ฉากหน้าไร้ปัญหาเข้าใจกันดีแนะนำตัวเรียบร้อยไม่มีปฏิกิริยา
ไม่มีเลย
และ
อะไร
ทันทีที่โปรดเกล้าลงมาทานอาหารเรียบร้อยส่งชุดรปภ
อืม สรพส่งไปเลยหนูโอ้โหนี่พลึบเลยพี่
ไม่พี่ช้าง
นี่กี่ชุดเนี่ย
สองชุดชุดละเจ็ดคนสิบสี่คน
ไอ้ พี่ช้าง
บ้านที่ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
กองบัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติเนี่ยสรพเนี่ยมันเขามีหน้าที่หนึ่งคือข่าวกรองทางทหาร
สรพ
อ่า
เออ
สองดูแลด้านความปลอดภัย
อันนี้ ส่งไปดูแลความปลอดภัยหรือไปบอกว่า <laughs> อะไรนะ ไปไปสอดแนมรัฐมนตรี